เรียบร้อยแล้วพี่น้อง จัดอีกแล้ว แก้มือครับเมื่อวานนี้ ปลานี่ แก้มืออีกครั้งหนึ่ง ไปเอาลงครับ สู้กันยกหนึ่ง จวดแล้วครับ แต่เช้าเลย ตายคอรอเลยบาดนี้ จังวะ จวดจาดครับ ในหมุนปลาได้บาทนี่ ตะวันฉายจัดแล้ว อยู่บ่ได้แล้วกระโดดปะนั่น ไก่น้องน้ำครับ โอ้ คือลวกแทะ เฮ้ย จวดจาด ปัวเข้าให้
เอาเลยงอยนี่นะ
นักแล้วสูงเนาะ ครับ เฮ้ยหักซะเด้อ อย่าใจเย็นใจเย็น
ไปหาต้นอยู่โน่นทางอื่น
ทางเอ็นแถวต้นไงอยู่ ดินปับปับปับจุนนะครับ เสร็จแล้วเสร็จตะวันฉายแล้ว จัด ยังไง <laughs> เรียบร้อยดีครับ
เต็มพเนียดเลยมัน
ดูกันพักหนึ่งครับ จวดจาด ไปข้างนอกไปเฮ้า
ไปข้างนอก ไป
อยู่บ่ได้หรอกนะโดดขึ้นบนวะนี่ เขาเป็นตาได้กับว่าได้ครับ มันลีลาโพด แข็งหนาว ศพใหญ่ครับ
เสียงกลางไปหาใหญ่ พันสำเนียงจะไปใส่ได้
นก ทางนี้โทนสีแดงแต่ว่ามันบ่เต็มโอ้สอบใต้ปีกนี่ สินสอ โอ้กินดินเสยนกต่อ นี่
ยา โอ้นกถ่ายขนเพิ่งจะเต็ม
ไทยคนนะ
สนับปีกทีสนับปีกลายน้อย แต่งามเบิ่งนี่
แต่งามอยู่ งาม
หัวเป็นหยังวะ
โดนนี่แล้วโดน
เนี่ย
ตะข่าย
นกหัวใหญ่ ศพใหญ่ มาลูกเอา วันท้ายเอา
จวดบ่
หยวดบ่ เอา นี่
เคยเรียนเนาะ
เอา เอา
นกปลาอย่างซี่นะครับมันแม่นลูกผสมครับ
เอา เร็วมัน
จวด
เอา
จวดอยู่ครับ ปิดแต้มแรกแล้ว
คู่ยาวบ่
ยาว เอา
มาจวด มัน
แต้มแรกของวันครับ วันนี้ก็
แก้มือเมื่อวาน
แก้มือเมื่อวานครับ ใส่พิษต้นครับเมื่อวานนี้
นกนี่ มันไม่ไล่ไปทางนี้ดิ
ต้นนู้นอยู่นู่นครับ ใส่ต้นเก่าแล้วครับเมื่อวานนี้
ข่อยมันต้องถอนปีกข่อย
สัวขาว คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ